ขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดแสดงชุดต่อลอดต่อตัวนะครับ และตอนนี้ แปะยิ้มของเรา กำลังออกมาแล้วนะครับ แปะยิ้มอยู่ไหนเอ่ย โอ้อยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้แปะยิ้มก็ทำการถือดอกเหมยหลอกล่อสิงโตอยู่นะครับน้อง
ใช่ค่ะถึงเรียกชื่อชุดว่าต่อลอดต่อตัวค่ะ สำหรับ ลงนิดนึงลูกลงนิดนึง การให้แป๊ะยิ้มถือดอกเหมยแห่ล่อสิงโตนะคะซึ่งแป๊ะยิ้มจะเอาดอกเหมยฝากไว้กับสิงโตเพื่อไม่ให้ใครขโมยไปได้ค่ะ
และตอนนี้ อาแปะของเราได้ฝากดอกเหมยให้กับสิงโตตัวสีชมพูที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอดูว่าลำดับต่อไปจะเป็นการแสดง ชุด มอมเหล้าราชสีห์ สิงโตร่ำสุรานั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้กลิ่นของดอกเหมยหอมหวนเหลือเกินครับตอนนี้จี้กงของเราได้กลิ่นดอกเหมยแล้วนะฮะ จี้กง กำลังตามหาดอกเหมยเช่นเดียวกันนะฮะ
จี้กงเองก็อยากได้ดอกเหมยอันศักดิ์สิทธิ์มาครอบครองเช่นกันค่ะ กำลังตามกลิ่นไปเรื่อยๆนะสำหรับจี้กงอ่ะตามกลิ่นดอกเหมย จนมาพบกับสิงโตสองตัวค่ะ
สัญลักษณ์ของจี้กงนะครับท่านจะมีไหน้ำเต้าที่เป็นเหล้าชั้นเลิศนะ
ใช่ค่ะรวมถึง พัดที่อยู่ด้านหลังนะ
ใช่แล้วฮะ
ตอนนี้จี้กงกำลังคิดทำอะไรอยู่คะเฮียออส
ที่กงคิดกำลังจะมอมเหล้าราชสีห์นะครับเพื่อที่จะ
มีแผนค่ะมีแผน
ขโมยดอกเหมยนะครับแหม จีกงเนี่ยร้ายเหมือนกันนะ
ไม่เบาค่ะต้องการดอกเหมยยื่นหมูยื่นแมวอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ลองดูซิว่าจะ มอมเหล้าราชสีห์สำเร็จหรือเปล่านะฮะ และในขณะนี้ไม่มีใครทราบว่าดอกเหมยอยู่ที่ไหนนะ
ค่ะ
จีกงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกเหมยอยู่ไหนนะ
ใช่ค่ะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ วางไหเหล้าสุราไว้ เพื่อหลอกล่อ เจ้าสิงโตสองตัว น่าจะกำลังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ นี่ขวดอะไรไหอะไรเอ่ย
มันต้องลองครับ มันต้องลองสักหน่อยดู
ใช่ค่ะครูดคิดกันอยู่นะ
ใช่แล้วนะ
ส่วนจี้กงของเรานอกจากวางหันแล้วตอนนี้นอนรออยู่ค่ะ
นอนรอสบายนะครับ จิบน้ำอมฤตจากน้ำเต้าไปพลางๆนะฮะ
ใช่ค่ะ เริ่มตื่นตัวและตัดสินใจเข้าไปใกล้ๆที่ไหสุรานะ
ตอนนี้สิงโตสีชมพูของเราก็แหมนอนรออย่างมีความสุขเลยนะ อ๋อ เปิดไหแล้ว
เปิดแล้วเหรอคะเปิดเรียบร้อย
เปิด
สำหรับสิงโต ตัวสีแดงดื่มเข้าไปเรียบร้อยค่ะ อาการเริ่มออกไหมคะ
มาแล้วนะครับเริ่มแล้วเริ่มร้อนแล้วนะ อึกแรกไม่เป็นไรนะครับอึกต่อไปมีเซแน่นอนนะฮะ
อึกที่สองตามมาแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผมแม่ ท่าทางคงต้องเอาหมดไหเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่อยรู้
เรียกความซุกซนนะคะเรียกความซุกซนของเจ้าสิงโตนะ ตอนนี้แผ่ลงไปเรียบร้อยค่ะ
และตอนนี้จีกงก็ย่องเข้ามาแล้วนะครับรอดูว่า สิงโตนั้นจะคายดอกเหมยออกมาหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้สิงโตก็ได้เมาไปที่เรียบร้อยแล้วเริ่มสลึมสลื แล้วนะฮะ
นี่คืออะไรคะอยากชิมบ้างเหรอ
<laughs> สิงโต
สิงโตตัวสีชมพู
ใช่สิงโตตัวสีชมพูท่าทางน่าจะเป็นสุภาพสตรีนะ
ใช่ค่ะ ในความเอ๊ะนะคะตอนนี้ใช้เท้าหน้าเขี่ย ไหสุราแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับมันเขาเรียกว่าสงสัยว่าเจ้าสิงโตตัวแดงเนี่ยทำไมแบบสลึมสลือได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
แหมมันต้องลองดูซะหน่อยครับว่าเอ๊ะ ของที่จี้กงเอามาให้นั้นมันเป็นยังไงนะ ตอนนี้อึกที่สองแล้วโอ้โหเซหงายหลังเลยฮะแหมสองอึกเท่านั้นเห็นผลเลยนะฮะ
ขาหน้าขาหลังอ่อนระทวยล่ะ
โอ้โหแสดงว่าเหล้าของจีกงนี่แรงใช้ได้เลยนะ
ไม่ธรรมดาค่ะจี้กงของเรานะคะ ไหวไหมเนาะไหวไหมเนาะ
โอ้โหเซครับเซไปแล้วแม่
เซ หนักมากล่ะ เสียอาการสุดๆนะสำหรับเจ้า
เสียอาการแล้วนะครับแม่
สิงโต ในความดื้อซุกซนของน้องดุ๊กดิ๊กนะ อยากลอง จี้กงก็กำลังรอดูว่าดอกเหมยของเราอยู่ที่ไหน พร้อมขโมยนะคะ ล้มพับแล้วค่ะตอนนี้ล้มพับทั้งสองตัวเลยค่ะเจ้าสิงโตจอมดื้อนะ
โอ้โห ไปแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับแหม ตัวสีชมพูและสีแดงนี่ก็ไปคนละทางแล้วนะ
แต่เจอหรือยังคะดอกเหมยตอนนี้เจอหรือยัง ในความหวงแหนของดอกเหมยนะสิงโตก็ยังไม่ยอมคายออกมาง่ายๆนะเราเลยยังไม่รู้จี้กงไม่รู้แต่เรารู้ค่ะว่าดอกเหมยอยู่ที่สิงโตตัวสีไหน
ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้ดอกเหมยอยู่กับตัวไหนครับสีแดงหรือสีชมพูครับ อยู่กับสีแดงหรือสีชมพูครับ บอกจี้กงด้วยนะครับว่าอยู่สีแดงหรือสีชมพูนะครับจะได้มารอรับ ดอกเหมยนะฮะ และตอนนี้
คายออกมาเรียบร้อยอ่ะสำหรับมังสิงโต
คลายมาแล้ว
ตัวสีชมพูคายดอกเหมยออกมาเรียบร้อยอ่ะ
ใช่ หลังจากเมาได้ที่สิงโตก็คายดอกเหมยออกมาเรียบร้อยตอนนี้จี้กงได้แล้วนะครับ
ขโมยได้เรียบร้อยค่ะ
ไปแล้วครับตอนนี้จี้กงได้ดอกเหมยแล้วไปแล้วครับทีนี้ไม่อยู่แล้วครับ
การมอมเหล้าในครั้งนี้กับชุดมอมเหล้าราชสีห์สิงโตกินเหล้า กลายเป็นว่าสิงโตจอมซุกซนของเราก็พลาดท่าให้กับจี้กงเป็นที่เรียบร้อยค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะสื่อถึงการมอบความสุขให้ท่านผู้ชมเพราะเหล้าคือสัญลักษณ์แห่งงานเลี้ยงและการเฉลิมฉลองค่ะ
และตอนนี้จี้กงได้นำดอกเหมยไปซ่อนนะครับไปซ่อนไว้ไม่รู้ว่าซ่อนไว้ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราคอยดูนะฮะ และตอนนี้สิงโตตัวสีแดงกับสีชมพูตื่นขึ้นมาจากความเมาที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็มองดูว่าอ้าวดอกเหมยหายไปไหน
เพิ่งรู้ตัวก็ตอนตื่นเนี่ยแหละค่ะว่าของหวงแหนที่สุดหายไปแล้ว
ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเฮงตลอดปีและตลอดไปนะครับ ในวันนี้สิงโตคู่นี้ก็จะอำนวยอวยพรให้ทุกท่านทั้งที่นี้และที่รับชมผ่านทาง Facebook ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบ